สวัสดีท่าน Project Manager นะคะ แล้วก็ท่านผู้บริหารทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆ FA ทุกท่านนะคะ ข้าพเจ้าวิรวรรณโทนพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อบุ๋มนะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ แรงบันดาลใจนะคะ ต้องออกตัวก่อนว่าเป็นคนที่ตื่นเต้นหน้าเวทีมาก <laughs> นะคะ บุ๋มมาเป็นลูกสาวคนโตนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่ และเป็นความ หวังของที่บ้านมาตลอด ด้วยความที่เป็นลูกคนโต พ่อแม่เนี่ยจะเลี้ยงมาแตกต่างกับน้องมาก
ดีนะ กูพูดแล้วต้องร้องไห้แน่
ก็คือต้องเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ต้องเป็นที่พึ่งพาให้น้องๆได้เสมอ เป็นที่พึ่งพาให้พ่อแม่ได้เสมอ แล้วบุ๋มเองก็ถูกฝึกให้เป็นคนที่เข้มแข็ง ด้วยความที่ต้องเข้มแข็ง อาจจะแฝงด้วยความใจร้อน ไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นบุ๋มก็ต้อง ขอโทษนะคะ พี่กุ้งพี่ต่ายนะคะ บางที ในสิ่งที่ผมทำอาจจะทำให้ท่านที่เป็นหัวหน้างานนะคะ ไม่สบายใจ แต่บุ๋ม ก็จะเข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งที่จะเดินต่อไป เพราะว่า บุ๋มมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบ พ่อบุ๋มอะเป็นคนที่เก่งมาก เก่งทุกเรื่อง เก่งตั้งแต่เลี้ยงลูก พ่อไม่เคยสอนให้บุ๋มพูดคำว่าทำไม่ได้ พ่อบอกว่าทำไม่ได้อะไม่มีคนอ่อน ไม่มีที่อยู่สำหรับคนอ่อนแอในโลกนี้นะคะ พ่อจะเป็นคนที่เก่งสำหรับบุ๋มเสมอ บุ๋มจะพูดให้คนอื่น ฟังเสมอว่าพ่อเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่น บุ๋มเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ เป็นคนศรีสะเกษ แต่พ่อบุ๋มเรียนอยู่ที่ศรีสะเกษจนถึงม.3 แล้วก็พ่อจะมีใครคิดว่าวันหนึ่งพ่อพูดจบม.3 นะคะ บุ๋มเป็นนักกีฬาโรงเรียน เป็นนักกีฬาวอลเลย์นะคะ เพราะบุ๋มเป็นคนที่สูงนะคะ เป็นนักกีฬาวอลเลย์ก็จะต้องซ้อมกีฬา แล้วก็พอจบม.3 เนี่ย อาจารย์เนี่ยไปขอทุนให้ที่จังหวัดนะคะ เพื่อที่จะเรียนฟรี แต่พ่อบุ๋มบอกว่าพ่อไม่อยากให้เรียนที่ศรีสะเกษ พ่ออยากให้เรียนที่กรุงเทพ บุ๋มก็ถามพ่อทำไมต้องเรียนกรุงเทพ พ่อบอกว่าคนกรุงเทพอ่ะ จะมีโอกาสดีกว่าคนต่างจังหวัด จะมีสิ่งที่ดีๆ เราจะเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างในกรุงเทพ นะคะ พ่อก็พาพวกผมมาย้ายมาอยู่กรุงเทพเลย เรียนจนจบปริญญาตรีนะคะ พวกบุ๋มก็รับผิดชอบดูแลน้องมาตลอด มีความ เป็นคนต่างจังหวัดที่มากรุงเทพครั้งแรกอ่ะ ความกลัวมีไหมมี แต่บอกพ่อไม่ได้ พ่อจะสอนเสมอว่า คนเราก็เหมือนกัน เราเดินมาเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกว่าเบื้องหลังแต่ละคนเป็นยังไง แต่เราอ่ะต้องดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้ เราต้องรู้ว่าเราอ่ะเป็นใคร พ่อไม่เคยต่อว่าบุ๋มเลยนะคะ ในเมื่อถ้า เด็กช่วงระยะเวลาที่เป็นวัยรุ่นมาเนี่ยมีคนเราต้องมีที่จะเกเรบ้าง ในความเกเรของเราเนี่ยพ่อก็จะพาบุ๋มกลับบ้านพ่อไม่เคยว่าเลยนะไม่เคยว่าทำไมต้องทำตัวอย่างนี้พ่อจะพาบุ๋มกลับบ้านตัวต่อตัวกลับบ้านกับพ่อแค่สองคน แล้วบุ๋มก็จะถามพ่อว่าบุ๋มทำตัวไม่ดีหรอคือบุ๋มรู้ตัวเองเลย แล้ว พ่อบอกว่าไม่ดีไม่ใช่ลูกพ่อแค่อยากพาบุ๋มกลับบ้านคือบุ๋มก็จะรู้ละว่า พื้นเพของเราเป็นยังไง เรามาตรงนี้เพื่ออะไรเราทำเพื่อใครคิดได้เองตลอดคือพ่อจะทำให้เราคิดได้เองตลอด บุ๋มก็เลยคือทุกครั้งที่กลับบ้านก็สำรวจตัวเองเสมอว่าอ๋อเรายังไม่ดีพอยังไม่ดีพอสำหรับพ่อเราต้องเป็นคนที่ พึ่งพาให้พ่อแม่พึ่งพาอาศัยเป็นที่ภูมิใจของพ่อแม่ นะคะก็คือพ่อแม่เนี่ยคือแรงบันดาลใจจริงๆทำยังไงถึงพ่อแม่นั่งตรงไหนให้ท่านรู้สึกว่าเนี่ยลูกท่านเลี้ยงมากับมือ ไม่เคยเกเรไม่เคยทำให้ท่านเสียใจ มัน ถ้าวันนั้นต้องเป็นไปได้ค่ะบุ๋มจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจให้ได้ว่าท่าน มีลูกที่ดีเหมือนบุ๋ม เป็นคนดีนะคะบุ๋มตอบได้เลยว่าบุ๋มเป็นคนดีและพ่อแม่ดียิ่งกว่าอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ